และศิลปินน้องใหม่ของเรานะคะของค่าย BEC Music นะคะ Rookie New Group ค่ะลิชาแคนดี้ เอมี่ เดียและเจน่าค่ะ สมิธครับ สมิธสมิธกราฟสมิธกราฟ สมิธขึ้นมาพอดีเลย นี่ตรงนี้ตรงนี้มันเห็นถือหน้าเขาอยู่ถือหน้าเขาอยู่มาเชียร์กันคะ
เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทแม่ ตอนนี้อะไรนะคะจะเปลี่ยนใจจะเป็นกัฟหรือ แต่สมิธอะเมื่อกี้มันอยู่ในห้องแต่งตัว ปัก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  ถ้าสมิธปลด จะบวชเลย สมิธใส่แต่สูทข้างในไม่ได้ใส่อะไรเลย เพราะว่าอยู่ในห้องแต่งตัว เนี่ยเป็นความโชคดีของพิธีกรที่เรานั่งรออยู่ อะไร จะให้ไปถ่ายรูปให้แล้วไม่ได้นะ อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะทุกคน เข้าไปกด subscribe หรือว่าไปกดไลค์กดติดตามนะคะกับ BEC Music ด้วยนะทุกคน เพราะว่า BEC Music ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเตรียมตัวปล่อยเพลงออกมา แต่ละเพลงเพราะมาก แล้วก็นักแสดงของเราทุ่มเทและเต็มที่